พริกตัดอีกแล้ว พี่อ้อยขอโทษนะคะ พอดี ถ่ายคลิป short ด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพี่อ้อยเอาไปใส่ในคลิป short แล้วกันเนาะ น่าจะข้อมูลเต็มเนาะ พี่อ้อยพักหลังนี่ทำคลิป short เยอะนะคะ น่าจะข้อมูลเต็มอ่ะ ก็เลย เครื่องตัดไปเฉยเลยอ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดสตอไก่นะคะ ผัดเป็นอาหารเจนะคะวันนี้เนาะ ถ้าจะเห็นในในช่องพี่อ้อย พี่อ้อยจะขึ้นเอาไว้ว่าอาหารเจแล้วก็ อาหาร มังสวิรัตินะคะ จะขึ้นเอาไว้สองอย่างนะคะสำหรับอาหารสำหรับผู้ป่วยเบาหวานเนาะ เพราะว่าทุกครั้งที่พี่อ้อยใช้ พี่อ้อยจะใช้ เป็นน้ำตาล อีคั่วนะคะ เป็นน้ำตาลหญ้าหวานเนาะ ก็จะใส่เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ ก็ง่ายๆเองนะคะ จะลำบากหน่อยก็ตอนแกะสตอนะ แต่จริงๆถ้าคนที่แกะเป็นแล้วก็ไม่ยากนะคะ สตอแกะง่ายนะคะ สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาพา <laughs> พี่อ้อยจะมาทำ ผัดพริก นะคะ ผัดพริกสตอนะคะ ผัดพริกแกงสตอใส่ไก่เจเนาะ พี่อ้อยใช้กระทะใบเล็กนะคะวันนี้ ก็ทำไม่เยอะเนาะ พี่อ้อยทานคนเดียวเนาะ ถ้าเป็นของลูกสะใภ้เขาจะไปใส่กุ้ง เขาก็ต้องทำเขาต่างหากนะคะ ทำเขาเอง อันนี้นะคะ ไก่เจเนาะ แล้วก็สตอนะคะ พี่อ้อยจะใช้น้ำตาลอีคั่วนะคะ อีคั่วเป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ สตอจะใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าเขาจะสุกไวเนาะ ไม่ต้องการให้สุกมาก ใส่ไข่ก่อนนะคะ ใส่ซอสปรุงรสนะคะ ใส่ให้เขาได้รสเลยเนาะ พี่อ้อยจะไม่ใส่เกลือนะคะอันนี้ สตอพี่อ้อยปอกแล้วก็ ใส่ช่องฟิตไว้นะคะ เห็นไหมคะว่าพอเราจะใช้เนาะ เราออกมาแช่น้ำ นะคะ แช่น้ำแล้วก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ เวลาเราปอกเสร็จแล้วอย่าใส่น้ำ อ่า ไม่ต้องเอาไปล้างน้ำนะคะ ใส่น้ำตาลนิดเดียวเนาะ พี่อ้อยไม่ได้ใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวจะหวานจัด ผัดให้แห้งนะคะ ไม่ได้ผัดแฉะ